หลังจากแก้ปัญหาภายในพื้นที่ของทรินิตี้ได้สำเร็จ และณตอนนี้พวกของเซนเซก็ได้แวะกลับมาที่เกเฮนาเพื่อที่จะพูดคุยกับแพนเดโมเนียมโซไซตี้กลุ่มสภานักเรียนที่ถือครองอำนาจของเกเฮนาเอาไว้ ณตอนนี้ก็ถึงเวลาที่พวกเขานั้นจะมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเสียที เอาล่ะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Wanderer Tale Story ในเรื่องราวของ Blue Archive Visitor from Underground ตอนที่ ยี่สิบเก้า บทที่ สิบหก สงครามที่วุ่นวายมานั้นกำลังจะเกิดขึ้น ยังไงก็ขอขอบคุณ fan novel จาก ดี แซด บี สามศูนย์ศูนย์ หลังจากที่เซนเซได้แวะมาที่แพนเดโมเนียมโซไซตี้เขานั้นก็ได้พาแซนมาด้วย ในขณะที่อีบุกิกำลังวาดรูปแซนอย่างสนุกสนาน ทางด้านของมาโคโตะรวมถึงอิโรฮะก็ได้เข้ามาพูดคุยกับพวกของเซนเซ โดยพวกเขาได้บอกถึงจุดประสงค์ที่จะหลีกเลี่ยงการมีส่วนร่วมทางการเมือง ระหว่างทรินิตี้และเกเฮนาถ้าให้พูดคือมาโคโตะไม่ได้อยากจะยุ่งเกี่ยวกับทรินิตี้สักเท่าไหร่นั่นแหละ แต่ในขณะเดียวกันมาโคโตะเองก็หันไปเล่นกับอิบุกิไปด้วยทำให้ระหว่างการสนทนามันนั้นไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นที่ว่ามาโคโตะมันติดเล่นกับอิบุกิมากไปเนี่ยแหละ จนสุดท้ายความกระตือรือร้นก่อนหน้านี้มันก็ได้หายไป อ่าเข้าใจแล้วละ เอาเป็นว่าเก็บความสนุกเอาไว้ทีหลังก่อนก็แล้วกันนะ เอาล่ะกลับบ้านกันเถอะนะอิโรฮะ อิบุกิจังเองก็อย่าลืมอาบน้ำก่อนเข้านอนด้วยล่ะ อืมแล้วเจอกันนะเซนเซแล้วก็คุณกระดูกด้วย อ่าฮะแล้วเจอกันสำหรับคนที่เหลืออยู่ภายในห้องนี้ นอกจากแซนและเซนเซมานั้นก็ยังมีอาโกร่วมอยู่ด้วย เนื่องจากงานนี้ค่อนข้างเป็นวาระสำคัญ ที่เกนาใกล้เข้าสู่ช่วงของสนธิสัญญาอีเดน เออเรื่องนี้มันจริงจังเหรอเนี่ย อืมคุณได้พูดอะไรหรือเปล่านะอ๋อเปล่าไม่มีอะไรหรอกนะ แซนนั้นได้มีโอกาสพบเจอหน้ากับอาโกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ตอนที่เกนาได้บุกเข้ามาในอาบิดอสโดยความรู้สึกของแซนที่ได้พบเจอกับอาโกรู้สึกว่าเธอจะแต่งตัวว่าผิวไปหน่อยละนะ แถมเรื่องน่าแปลกใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ใช่นักโทษ แต่ทำไมเธอถึงได้สวมปลอกคอแบบนั้นล่ะ โดยสิ่งเหล่านี้มันนั้นอยู่ภายในหัวของแซน เธอหากพี่แกรู้ว่าความจริงแล้วอาโกนั้นคือหมาน้อยของเซนเซแซนคงได้มองเซนเซมาอย่างแน่นอน จากนั้นอาโกก็ได้พูดขึ้นมาว่า ยังไงก็ตามแต่ตอนนี้ธุระของพวกคุณน่ะจบแล้วใช่ไหมล่ะ ฉันคิดว่าพวกคุณคงกลับได้แล้วนะ อ่าฮะช่วยพาไปหน่อยนะอาโก นับจากนั้นธุระของแซนและเซนเซณที่เกนาก็ได้จบลงอย่างรวดเร็วโดยในระหว่างทางที่กำลังออกจากแพนดามอเนียม พวกเหล่านั้นก็ได้หินะเป็นคนนำทางพาออกจากเกเฮนานั่นเอง งานนี้ถือว่ามีมุมมองที่แตกต่างกันมากมาย และความจริงอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อ ขึ้นอยู่กับว่าคุณนั้นจะมองอย่างไร นั่นคือสิ่งที่คุณพูดในตอนนั้นสินะ แม้ว่าจะพบกับคนทรยศของทรินิตี้แล้ว นั่นก็คงเป็นเพียงแค่มุมมองที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงจากความเป็นจริง เป็นการยากที่จะตัดสินจากคนคนเดียวหรอนะ การกระทำของมิกานะ อืม อย่าเพียงแค่ยอมรับข้อมูลตามมูลค่าของมัน แต่ทำในสิ่งที่คุณยังคงทำได้ต่อไป ในขณะที่กำลังค้นหาความจริงดีกว่านะ ทำสิ่งเหล่านั้นจากหลายมุมมอง เหตุผลก็คือ เซนเซ คุณเชื่อมั่นในตัวเด็กพวกนั้นใช่ไหมล่ะ อ่าฮะ เขาเองก็เชื่อมั่นในตัวของฮิน่าเหมือนกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิแซนทำไมนายพูดแบบนั้นล่ะ ก็นั่นคือความจริงไม่ใช่เหรอ ฉันเคยได้ยินมาก่อนนะ ถ้าหากไม่รังเกียจนะ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงแล้วก็นี่นะ เธอเองก็เป็นสาวฮอตเหมือนกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสินั่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะแซน มันไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบนั้นนะ และแล้วบทสนทนาก็ได้ถูกตัดลงจากความวุ่นวายนิดๆหน่อยๆ แต่ก็บ่งบอกได้ว่า Blue Archive จากวันนี้เซนเซนั้นค่อนข้างจะสนิทกับฮินะพอสมควร อ่า ยังไงก็ระวังทางกลับบ้านน่ะ ระวังตัวด้วยล่ะ อืม เข้าใจแล้วล่ะอ่าจริงสิฮินะ จะว่าไปแล้วเธอน่ะ ไม่ได้บอกอาโกะเรื่องที่ว่าเธอน่ะกำลังเกษียณตัวเองอยู่ไม่ใช่เหรอ เอ๋ฮินะจังเนี่ยกำลังเกษียณแล้วอย่างนั้นเหรอ อืม ใช่แล้วล่ะ นั่นน่ะก็คือแผนการอย่างหนึ่งน่ะนะ อืม ฉันก็พอเข้าใจบ้างแล้วล่ะ มันก็จริงแหละนะ พอดีว่าฉันไม่ได้บอกแซนเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะ ถือว่าเป็นเรื่องเล่าแปลกๆที่ในระหว่างทางกลับบ้าน ฉันดันได้รับรู้ถึงความต้องการของฮีนะ ที่เธอนั้นอยากจะพักจากงานของกรรมการวินัย อาจเป็นเพราะว่ามันนั้นค่อนข้างจะเกี่ยวข้องกับสนธิสัญญาอีเดนหรือเปล่านะ จากนั้นฮีนะก็บอกว่าการที่เธอต้องการจะเกษียณตัวเองมันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก เพียงแค่อยากจะพักผ่อนเพราะความเหนื่อยล้าจากการดูแลเกเฮน่ามาอย่างยาวนาน อืมนั่นสินะ คนเรามันก็ควรพักผ่อนกันบ้างแหละนะ ถึงแม้ฉันจะรู้ว่าในหนึ่งวันนั้นเธอทำงานมากมายแค่ไหน แต่ในเรื่องของการพักผ่อนเองก็ไม่รู้ว่าเธอได้พักผ่อนจริงหรือเปล่านะ ดูจากขอบตาของเธอที่มันย่ำแย่ขนาดนั้นนะนะ อ่า นี่คุณแซน ยังไงก็ขอบคุณที่คุณเป็นห่วงฉันนะ แต่ก็ขอหยุดพูดเรื่องนี้เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ อืม ไว้เจอกันที่งานพิธีนะ จากฮีนาทั้งเซนเซ และแล้วพวกเราต่างก็ได้แยกย้ายกันกลับบ้าน โดยในรอบนี้เพื่อเป็นการตอบแทนเซนเซนิดหน่อย แซนนั้นก็ได้ใช้โอกาสพาเซนเซนั้น teleport เดินทางกลับบ้านแทน ในตอนแรกเซนเซนั้นก็บอกอย่าดีกว่า อ่า ไม่เป็นไรหรอกนะแซน ยังไงก็ฉันไม่อยากทิ้งทุกอย่างให้กับนายหรอกนะ เลยด้วยคำพูดนี้มันนั้นทำให้แซนเลือกให้ความเคารพกับการตัดสินใจของเซนเซ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าในตลอดทั้งวันที่แซนและเซนเซได้ไปทำงานในสถานที่ต่างๆ แซนนั้นก็ได้ใช้ shortcut อยู่ทั้งวันทำให้เซนเซคิดว่าแซนนั้นควรจะพักบ้างล่ะนะ และในที่สุดวันลงนามของสนธิสัญญาอีเดนมันนั้นก็ได้มาถึง โดยในเช้าวันนั้นทางด้านของแซนเขานั้นก็ยังคงขายฮอทดอกอยู่ตามปกติ เหมือนกับว่ามันนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่แท้ที่จริงแล้ว พี่แกนั้นแอบอู้งานนิดหน่อย เหตุก็เกิดจากบรรยากาศที่จริงจังของงานพิธีมันนั้นเป็นบรรยากาศที่ไม่ค่อยเหมาะกับแซนสักเท่าไหร่ อย่างน้อยในระหว่างพิธี มันนั้นก็มีภาพภายในทีวีให้แซนนั้นได้รับชม และข่าวภายในสมาร์ทโฟน มันนั้นก็อัปเดตอยู่เรื่อยๆ เรียกได้ว่าเป็นวันที่พิเศษสำหรับชาวคิวเบอร์ทอสแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะไม่ทำอะไรที่แตกต่างจากปกติหรอกนะ การใช้เวลาทั้งวันโดยไม่ทำอะไรเลย มันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าใด ๆ หลังจากที่ฉันน่ะได้เรียนรู้มาจากโลกนี้แหละนะ อืม รู้สึกว่าฉันจะเผลองีบหลับในระหว่างเปิดร้านสินะ เรียกได้ว่าในระหว่างพักเที่ยงนั้น แสนนั้นก็รู้สึกง่วงซึมขึ้นมา ดูจากบรรยากาศที่มีแสงแดดอ่อนๆ ที่ได้ส่องผ่านทางหน้าต่างนี้ เออ เป็นบรรยากาศที่สงบสุขเกินไปแล้วล่ะนะ แสนนั้นได้เฝ้ามองท้องฟ้าพร้อมกับเมฆยาวสะดุดตาในโลกของชาวคิวทอสที่นี่นั้นกว้างใหญ่มากนับจากการเดินทางไประหว่างโรงเรียนแล้วเรานั้นอาจจะใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีอยู่บนรถไฟแต่ในบางครั้งการเดินทางก็อาจจะกินเวลาไปหลายชั่วโมงไม่ว่าจะโดยสารด้วยรถไฟหัวกระสุนหรือแม้แต่เครื่องบินก็ตามอ่าเดี๋ยวก่อนนะมันก็รู้สึกแปลกๆนิดหน่อยฉันเริ่มอาศัยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เมื่อสามเดือนก่อนแต่ฉันเองก็ไม่เคยเห็นร่องรอยของเครื่องบินมาก่อนเลยนี่หว่าแล้วมันยังไงดีล่ะมีสิ่งต่างๆอีกมากมายที่สามารถสร้างเมฆขึ้นมาได้ เอาเถอะนะเพื่อให้แน่ใจว่าฉันนั้นสามารถใช้สมาร์ทโฟนเพื่อเช็คทิศทางต่างๆระหว่างที่อยู่ของแซนกับลานพิธีของทรินิตี้เอาล่ะรู้สึกว่าฉันต้องไปแล้วสินะแต่ว่าในรอบนี้เนี่ยฉันมีความรู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นั่นก็เหมือนกับว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนว่ากันว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เรานั้นกังวลมันนั้นจะไม่เกิดขึ้นเลยแต่ถ้าว่าในคราวนี้ฉันกลับรู้สึกว่าตัวเองกำลังเพิกเฉยกับ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออยู่ นับจากนี้ฉันคงไม่มีเวลาขี้เกียจอีกแล้วสินะจากนั้นแสนก็ได้ปิดป้ายปิดร้านชั่วคราวก่อนที่จะใช้แกสเตอร์บัสเตอร์เดินทางไปยังวิหารโบราณณสถานที่ลานพิธีของสนธิสัญญาอีเดนหวังว่าที่นั่นจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะแต่ก็ดูเหมือนว่าลางสังหรณ์ของฉันมันจะกลายเป็นจริงอย่างนั้นสินะทันทีที่แซนนั้นมาถึงลานพิธีเขานั้นก็พบว่าณมหาวิหารเก่ามันนั้นได้เกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่รวมทั้งพื้นที่โดยรอบมันนั้นมีเพียงแค่ซากปรักหักพังและที่สำคัญที่สุดก็คือเหล่านักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บจำนวนนับไม่ถ้วนไม่ว่าจะเป็นของเกนาหรือแม้แต่ทรินิตี้พวกเธอเหล่านั้นต่างก็นอนหมดสติอยู่ที่พื้นหายนะครั้งนี้นี่มันภาพของนรกอย่างแท้จริงเลยนี่หว่าพร้อมรู้สึกอันเย็นเยือกพร้อมกับเหงื่อที่ไหลรินมานั้นคือความรู้สึกกับภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าเสียงของเรานักเรียนต่างก็ขอความช่วยเหลือบางก็ขอร้องอ้อนวอนบางก็กรีดร้องด้วยความเจ็บปวดและบางก็เอ่ยคำขอโทษกับสิ่งที่ตนเองไม่ได้ตั้งใจจะทำแต่เพราะสถานการณ์ของสงครามมันนั้นได้บีบบังคับให้พวกเธอนั้นต้องเผชิญหน้ากับความจริงอันโหดร้าย และด้วยเสียงขอความช่วยเหลือมากมายมันนั้นได้ย้อนภาพ flashback ในอดีตของแสนความทรงจำและคำพูดที่เธอคนนั้นได้กล่าวกับฉันเอาไว้ ฉันน่ะมีความปรารถนาที่อยากจะช่วยทุกคนให้ได้หากฉันเชี่ยวชาญเวทมนต์การรักษาเหมือนกับทอเรียวแล้วก็ อาจจะรักษาทุกคนได้มากกว่านี้ มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แม้ว่าเธอคนนั้นจะใช้พลังเวทรักษามากมายเพียงใดพลังนั้นก็ไม่อาจจะหมดไปได้และถ้าหากฉันแข็งแกร่งเช็คเช่นเดียวกับมันได้แล้วก็อาจจะพาทุกคนอพยพออกจากที่นี่ก็เป็นได้แต่ในความเป็นจริงแล้วฉันเน่ะไม่มีพลังแบบนั้นเลยแม้แต่นิดสำหรับตอนนี้การพยายามบังคับตัวเองให้ทำในสิ่งที่ควรทำน่ะร่างกายมันกลับไม่ตอบสนองอะไรเลยแม้แต่นิด ถ้าอย่างนั้นฉันควรจะทำในสิ่งที่ดีที่สุดอย่างไรก็แค่ช่วยเซนเซให้ได้ก็พอแสนนั้นพยายามโทรติดต่อเซนเซและภาวนาให้เขานั้นรับสายขอร้องละช่วยรับสายฉันทีสิในขณะที่แสนพยายามโทรหาเซนเซซ้ำแล้วซ้ำเล่าบวกกับมองไปรอบๆเพื่อหวังว่าเขานั้นจะไม่ถูกโจมตีจากลูกหลงของการต่อสู้แม้ว่านักเรียนของคิวทอจะแข็งแกร่งเพียงใดแต่ทว่าพวกเธอในรอบนี้กลับอยู่ในสภาพบาดเจ็บสาหัสและจะเป็นยังไงถ้าหากบาดแผลเหล่านี้เกิดปรากฏขึ้นกับตัวของเซนเซล่ะแค่คิดก็กลัวแล้วล่ะนะ อ่ะอ่ะในที่สุดเซนเซนั้นก็รับสายอ่าแซนอย่างนั้นเหรอ นี่เซนเซคุณน่ะสบายดีหรือเปล่าแล้วอยู่ที่ไหนแล้วล่ะอ๋อตอนนี้อยู่ที่ซากปรักหักพังน่ะพอดีว่าได้ฮินาตะจากชมรมซิสเตอร์คอยดูแลอยู่น่ะอ่าเข้าใจแล้วล่ะจะจะไปที่นั่นเดี๋ยวนี้แหละเพราะงั้นก็อย่าวางสายซะล่ะจากนั้นแซนก็รีบวิ่งไปรอบๆโดยถือมือถือไว้ข้างหนึ่งเขานั้นพยายามบังคับตัวเองให้มุ่งหน้าไปยังที่หมายโดยที่สายตาก็พยายามหลีกเลี่ยงร่างของเหล่าเด็กๆที่ต่างก็นอนหมดสติจากการต่อสู้และทันทีที่แซนนั้นมาถึงอ่านี่ฮินาตาซังเซนเซอยู่ที่นี่หรือเปล่าน่ะ อ๋อใช่แล้วล่ะเขาอยู่ที่นี่น่ะแต่ตอนนี้พวกเราอยู่ในซากตึกนิดหน่อยน่ะ อ๋อเข้าใจแล้วล่ะเดี๋ยวฉันจะใช้เวทมนต์เท่าที่มีขยับซากปรักหักพังออกไปเองแหละนะอ่าเข้าใจแล้วล่ะจากนั้นแซนก็ได้ใช้เวทกระดูกนำซากปรักหักพังออกจากพื้นที่โดยเร็วก่อนที่เซนเซจะคลานออกมาจากช่องเล็กๆก่อนที่จะมานั่งหมดสภาพอยู่ตรงหน้าของแซนอ่าเซนเซคุณโอเคหรือเปล่าน่ะ อ๋อฉันสบายดีอยู่นะ มันค่อนข้างจะทรุดโทรมสำหรับที่นี่แหละนะถือว่าเป็นเรื่องดีที่เซนเซนั้นปลอดภัยแต่ดูเหมือนว่าเสื้อสูทของพี่แกจะอยู่ในสภาพดูไม่ได้สักเท่าไหร่บอกเลยว่าสูทแม่งแพงโคตรๆเลยนะแต่ก็ถือว่าเซนเซเขานั้นบาดเจ็บเล็กน้อยเมื่อเทียบกับเหล่านักเรียนคนอื่นแล้วนะ อ่านี่เซนเซคุณโอเคหรือเปล่านะทันทีที่ช่วยเซนเซขึ้นมาได้ทางด้านของสมาชิกชมรมทวงคืนความยุติธรรมก็ได้รีบเข้ามาดูอาการของเซนเซโดยคนแรกก็คือฮาซุมิและอีกคนหนึ่งก็คือท่านประธานของชมรมนั่นก็คือซูรุกิหนึ่งในผู้แข็งแกร่งทั้งสี่บวกหนึ่งของกิลเบอร์ทอสนั่นเองดูจากสภาพของพวกเธอทั้งสองท่าทางจะได้รับบาดเจ็บนิดหน่อยอ่าคุณแซนเองก็มาที่นี่ด้วยอย่างนั้นเหรอ อ่าฉันมาที่นี่เพราะความรู้สึกกังวลนิดหน่อยแหละนะ จะว่าไปแล้วนะฮาซุมิที่นี่เนี่ยเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะทำไมสมาชิกของเกฮิน่าและทรินิตี้ถึงอยู่ในสภาพนี้ล่ะพวกเขาส่วนใหญ่น่ะถูกฆ่าตายจากแรงระเบิดก่อนหน้านี้น่ะ ฉันเองก็สู้ไม่ไหวแล้วเหมือนกันมีเพียงแค่ฉันและซูรุกิเท่านั้นที่ยังพอเคลื่อนไหวได้นะ แล้วพวกคนรอบๆเนี่ยไม่ใช่พวกผองของพวกเธอหรือเปล่านะดูจากสถานการณ์แล้วเหมือนกับว่าพวกเขากำลังรอสถานการณ์นี้อยู่ เหล่านักเรียนของอาเลียสพวกเธอนั้นได้ยืนขวางทางพวกเราบวกกับการเคลื่อนไหวที่น่าขนลุกแปลกๆในพื้นที่ปฏิบัติการเศษของพวกคณะกรรมการกรุงคืนความยุติธรรมนะเออนะนี่เธอทันทีที่ได้ยินคำพูดนี้แซนและทุกคนต่างก็สังเกตเห็นหญิงสาวสวมหน้ากากสีดำและถือปืนขนาดใหญ่ที่ใหญ่กว่าปืนพกยากที่จะได้ยินเสียงของเธอเพราะเธออยู่ห่างไกลเกินไปแล้วนะแต่ว่าเธอคนนั้นน่าจะติดต่อกับพวกของอาเลียสอยู่แน่ๆอ่าเข้าใจแล้วล่ะพูดอีกอย่างหนึ่งคือมันโอเคไหมที่จะคิดว่าสถานการณ์นี้น่ะเป็นฝีมือของอาเลียสสินะ อ่าเดี๋ยวก่อนสิฮาซุมิใจเย็นๆก่อนอ่าใช่แล้วล่ะพอแค่นั้นแหละฮาซุมิทันทีที่หญิงสาวท่าทางน่ากลัวอยู่ตรงหน้าเธอนั้นได้หยุดความโกรธของฮาซุมิเอาไว้เธอคนนี้น่ะเหรอคือหนึ่งในอาวุธที่แข็งแกร่งของทรินิตี้น่ะฉันคิดว่านี่คงจะอยู่เหนือการควบคุมแล้วสินะ อ่ามันเป็นหน้าที่ของฉันที่จะต้องทำมันแหละนะ <laughs> เอาล่ะนะ ฉันจะจัดการเธอเอง ไอ้พวกสารเลวเอ้ย ทันทีที่สุรุกิได้พูดขึ้นมา ทางด้านของฮาสมิและฮินาตะก็ได้ช่วยกันพาเซนเซและคนอื่นๆอพยพออกจากพื้นที่สนามรบ โดยใช้โอกาสที่สุรุกิกำลังต่อสู้อยู่ โดยในระหว่างขั้นตอนการอพยพนั้น แซนนั้นก็ได้ใช้เวทกระดูกช่วยป้องกันการโจมตีอีกแรง ในขณะที่แซนกำลังทำหน้าที่ไปด้วย ทางเขานั้นก็สังเกตเห็นว่าพวกนักเรียนธรรมดาของอาเลียสต่างก็หมดสภาพในการต่อสู้ในทันที เรียกได้ว่าซูรุกิเธอนั้นแข็งแกร่งจริงๆ แถมด้วยความน่าเกรงขามของเธอ มานั้นก็ทำให้นักเรียนอาเลียสบางส่วน ต่างก็ขวัญหนีดีฝ่อเรียกได้ว่าไม่มีกำจิตกระใจในการต่อสู้เลยแม้แต่นิด แต่ทว่าทันใดนั้น มานั้นก็ได้มีกลุ่มแม่ชีปริศนาปรากฏตัวขึ้นมาเหล่าผีแม่ชีต้องสาปที่สวมใส่หน้ากากกันแก๊สได้เข้ามาเผชิญหน้ากับตัวของซูรุกิสำหรับสิ่งที่แสนนั้นสังเกตเห็นก็คือ พวกแม่ชีเหล่านี้ พวกเธอเหล่านั้นมันฆ่าไม่ตาย หลังจากที่คนหนึ่งหมดสภาพการต่อสู้ไป พอเวลาผ่านไปสักพักหนึ่ง พวกเธอเหล่านั้นจะฟื้นคืนชีพกลับมา ดูเหมือนว่าการต่อสู้นี้จะต้องรับมือกับผีด้วยสินะ อ่า เหมือนกับว่าเคยเห็นที่ไหนมาก่อน ในหนังสือสักเล่มหนึ่งแหละนะ นั่นคือชุดแต่งกายโบราณในอดีตอย่างนั้นเหรอ จากนั้นฮินาตะก็ได้อธิบายให้ฟังว่า นั่นน่ะคือชุดผู้พิทักษ์ที่หายสาบสูญไปเมื่อร้อยปีก่อน แต่ฉันเองก็ไม่รู้ทำไมถึงได้มาอยู่ที่นี่เหมือนกัน อ่า เหมือนกับว่าพวกเธอเหล่านั้นเป็นผีไปแล้วเหรอนะ อย่างไรก็เถอะ ตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วเหรอนะ ในระหว่างที่ซูรุกิกำลังบุกโจมตีเข้าไปในพื้นที่แนวหน้าของศัตรู ทางด้านของแซน ฮาสึมิ และฮินาตะต่างก็พยายามปกป้องเซนเซดูเรียวแรงเท่าที่มี อ่า พวกนั้นมีจำนวนนับไม่ถ้วนเลยอะมาเป็นสิบไม่สี่เป็นร้อยเลยมากกว่า อืม รู้สึกเหมือนกับว่ากำลังต่อสู้กับซอมบี้ยังไงชอบกลแฮะ ไม่ว่าจะจัดการไปได้ชุดหนึ่ง กลุ่มใหม่ก็ได้เพิ่มเข้ามา แถมกลุ่มเดิมที่จัดการไปก็กำลังฟื้นตัวขึ้นมาอีก นี่มันชักจะไม่ใช่เรื่องเล่นๆซะแล้วสิ ในระหว่างที่กลุ่มองครักษ์เซนเซกำลังจนมุมอยู่นั่นเอง มานั้นก็มีเสียงที่คุ้นเคยดังเข้ามา ทุกคนรีบหมอบลงเร็ว ทันทีที่เสียงนี้ดังขึ้น พวกเรานั้นก็ได้หมอบลงกับผืน ก่อนที่กระสุนสีม่วงจะสาดใส่พวกแม่ชีจนหมดสภาพ อ่า นั่นฮีน่าอย่างนั้นเหรอ อืม อย่างไรก็ตามแต่ นี่คุณฮาสุมิช่วยพาเซนเซหนีไปจากที่นี่ที อ่าคำขอนั้นก็พอทำได้อยู่หรอก แต่ว่าฉันน่ะสามารถเชื่อใจเธอได้หรือเปล่านะ อืม นี่ฮาสึมิ มันก็เป็นเรื่องจริงแหละนะ ที่ฮีนะเป็นนักเรียนของเกเฮน่านะเธอน่ะช่วยเชื่อใจฮีนะหน่อยได้หรือเปล่านะ อืม เข้าใจแล้วล่ะเซนเซ อ่า เดี๋ยวฉันจะหยุดศัตรูพวกนี้เอาไว้ ยังไงก็ฝากคณะกรรมการวินัยของฝั่งทรินิตี้ปกป้องเซนเซด้วยล่ะ ช่วยพาเซนเซหนีออกไปจากที่นี่ทีนะ อ่า ขอบคุณนะ เดี๋ยวฉันจะร่วมสู้กับฮีนะอีกแรงก็ได้นะ อ่า ไม่ได้หรอกนะคุณแซน เอ๊ะเอ๊ะทำไมล่ะฮาซุมิ คุณน่ะกรุณาไปกับเซนเซด้วยเถอะ ฉันน่ะจะไม่ยอมให้ผู้มีพระคุณของโคฮารุจังน่ะ ต้องตกอยู่ในอันตรายไปมากกว่านี้หรอกนะ และแล้วในการต่อสู้ครั้งนี้ พวกของเซนเซจำเป็นจะต้องปล่อยฮาซุมิ ซุรุกิและฮินะให้เผชิญหน้ากับกองทัพของอาเลียที่มีจำนวนนับร้อย แถมพวกเธอยังยืนยันให้พวกเราหลบหนีไปอีก ช่างเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากจริงๆแหละนะ และแล้วเซนเซก็เลือกที่จะอพยพโดยมีเด็กสาวทั้งสามคอยป้องกันการโจมตีไม่ให้พวกของอาเลียสเข้าถึงตัวเซนเซได้ส่วนเรื่องสิ่งกีดขวางแซนนั้นก็เป็นคนทำลายเพื่อที่จะเปิดทางให้เซนเซนั้นหนีไปถือว่างานนี้พวกเรานั้นเดินทางไกลอยู่พอสมควรแต่ทว่าพวกสมาชิกของผีแม่ชีก็ได้ปรากฏตัวขึ้นรอบทิศทางแถมยังมาพร้อมกับฮากระสุนที่เรียงรายมานับไม่ถ้วน อ่าฮินะนั่นอันตรายแซนนั้นได้ใช้เวทกระดูกป้องกันฮินะเอาไว้จากการโจมตีที่เล่นไม่ซื่อของพวกแม่ชีก่อนที่แซนจะได้คว้าปืนกลที่ตกอยู่ที่พื้นมาใช้มันเพื่อป้องกันตัวเองส่วนหนึ่งก็เพราะสถานการณ์โดยรอบแซนนั้นไม่สามารถใช้แกสเตอร์บัสเตอร์ได้เนื่องจากบริเวณโดยรอบยังมีเหล่านักเรียนที่บาดเจ็บนอนอยู่ที่พื้นเรียงรายจำนวนมากถึงแม้ว่าจะใช้ถ้าไม่ตายไม่ได้แต่อย่างน้อยก็อยากจะปกป้องใครสักคนให้ได้แหละนะทางด้านของฮินะเธอนั้นได้ขอบคุณตัวของแซนก่อนที่แซนจะพยายามปลอบใจฮินะว่าเธอน่ะไม่จำเป็นจะต้องกดดันตัวเองมากนักหรอกนะการต่อสู้นี้น่ะเธอน่ะไม่ได้สู้อยู่คนเดียวหรอกนะอืมฉันเห็นด้วยแหละนะจากนั้นฮินะก็ได้หยุดความเจ็บปวดของตัวเองก่อนที่จะยืนหยัดอีกครั้งเพื่อที่จะตอบโต้พวกแม่ชีกลับไปสำหรับในศึกนี้ฉันคงจำเป็นจะต้องใช้ปืนบ้างแหละนะถือว่าคุ้มค่าที่เอาเวลาบางส่วนไปฝึกที่โรงเรียนอบิดอสนับตั้งแต่ตอนที่ได้ต่อสู้กับบริษัทไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นเอาล่ะถึงแม้ว่าพวกมันจะฟื้นคืนชีพกลับมาได้แต่ก็ใช่ว่าจะฆ่าไม่ตายใช่ไหมล่ะเอาเป็นว่าจะใส่สุดกำลังเพื่อต้านพวกมันเอาไว้แต่ก็นะไม่คิดเลยว่าอาเลียสจะสามารถอัญเชิญสิ่งที่คล้ายคลึงกับแม่มดออกมาได้นะ อืมใช่แล้วล่ะอาเลียสน่ะเกลียดชังทรินิตี้แล้วก็เกนาแต่หลักๆแล้วพวกนั้นน่ะเกลียดชังเกนามากกว่าละนะสำหรับการโจมตีของคณะกรรมการวินัยของเกนากับชมรมทวงคืนความยุติธรรมของทรินิตี้มันคงจะไม่มีจุดหมายอื่นใดนอกจากทั้งสองชมรมจะร่วมมือกันต่อสู้กับกลุ่มของอาเลียสหรืออีกนัยหนึ่งจะมองว่าพวกเธอน่ะกำลังแหกกฎโรงเรียนและร่วมมือกับคณะกรรมการวินัยของอีกโรงเรียนหนึ่งอย่างนั้นสินะฉันไม่รู้ว่าทฤษฎีนี้จะถูกต้องหรือเปล่าหากเส้นทางที่จะก้าวสู่ความถูกต้องน่ะเกิดขึ้นจากการร่วมมือกันและสิ่งที่ฉันทำอยู่ณตอนนี้จะเป็นการผลักดันให้ทั้งสองฝ่ายก้าวไปข้างหน้าโดยใช้พลังของฉันเป็นตัวเชื่อมในการเปิดทางอ่าแย่ละสิฉันเหลือกระสุนไม่มากแล้วละ อ่านี่แซนรับไปสิเออขอบคุณนะเซนเซฉันจะพยายามเต็มที่เพื่อคุณแหละนะด้วยความช่วยเหลือจากกระสุนของเซนเซทำให้พวกเรานั้นยังคงมุ่งหน้าไปได้และปลายทางของพวกเราก็คือกลับไปยังตัวเมืองระหว่างเขตแดนของเกนาและทรินิตี้แต่ทว่าต่อให้ฮินะจะแข็งแกร่งเพียงใดเธอนั้นก็มีขีดจำกัดเช่นกันด้วยอาการบาดเจ็บของเธอมันนั้นทำให้ฉันอยากจะให้ฮินะหลีกเลี่ยงจากการต่อสู้นี้ไปแต่ทว่าฉันเองก็ถูกล้อมด้วยศัตรูเช่นกันอ่าเจ้าพวกนี้ทำไมถึงมาแบบไม่มีที่สิ้นสุดแบบนี้ล่ะเนี่ยแต่ว่าในตอนนี้น่ะนอกจากที่แซนจะพยายามยิงขับไล่ศัตรูแล้วเขานั้นก็ได้ใช้เวทมนต์สีฟ้าหยุดการเคลื่อนที่ของพวกผีแม่ชีเอาไว้นี่คุณแซนแล้วก็เซนเซพวกคุณน่ะรีบไปก่อนเถอะฉันจะยื้อเจ้าพวกนี้เอาไว้ให้ได้อ่าฮินะนี่น่ะไม่ใช่แค่ทุกคนในคณะกรรมการวินัยหรอกนะมาแม้แต่คุณแซนก็ด้วยเหรอ อ่าไม่ต้องห่วงฉันหรอกนะ ชีวิตของคุณน่ะสำคัญที่สุดสำหรับฉันในตอนนี้เลยล่ะ ไปเถอะนะเซนเซ ในขณะที่แซนและหินะเฝ้าดูเซนเซที่กำลังมุ่งหน้าไปที่เมือง แซนนั้นก็พยายามใช้ปืนพร้อมกับกระดูกเวทต่อกรกับพวกผีแม่ชีต่อไปอ่าฉันน่ะไม่อยากจะต่อสู้กับเจ้าพวกนี้อีกต่อไปแล้วเหรอนะ ภายใต้ความรู้สึกที่ต้องต่อสู้กับพวกที่ไม่รู้จักตาย แซนนั้นก็ทำการกระดกซอสมะเขือเทศไปหนึ่งที ก่อนที่จะสาดกระสุนพร้อมกับฝนกระดูกเข้าใส่พวกมันจำนวนมากอ่านี่นะควรจะจบได้แล้วเหรอนะ ถือว่าบางทีความพยายามของพวกเราทุกคนจะสำเร็จแล้วสินะ ในขณะที่กำลังสาดกระสุนไปเรื่อย พวกเรานั้นก็มารู้ตัวอีกทีว่าพวกแม่ชีมันนั้นปรากฏตัวน้อยลงไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายพวกแม่ชีเหล่านั้นก็ได้หายไป และความเงียบก็ได้ปกคลุมไปทั่วทุกบริเวณ เออเออถือว่าดีแล้วนะ อ่า ไม่สิ ฉันยังไม่สามารถพักได้ ฉันต้องตามหาเซนเซให้เจอก่อนสิ ทันทีที่แซนนั้นคิดขึ้นมาได้ เขานั้นก็รีบขี่แกสเตอร์บัสเตอร์มุ่งหน้าไปยังทิศทางของเซนเซ โดยที่แซนก็พยายามอธิษฐานซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขอละช่วยปลอดภัยทีเถอะนะ ในระหว่างที่กำลังบินหาเซนเซอย่างสิ้นหวัง มันนั้นก็ได้เกิดแรงระเบิดขนาดใหญ่ ก่อนที่ฝุ่นควันจะเผยเห็นภาพที่อยู่ตรงหน้านะนั่นมัน ร่างของชายหนุ่มที่สวมเสื้อคลุมสีขาว และเด็กสาวผมยาวที่ได้ปรากฏตัวขึ้นมาก่อนหน้านี้ เธอนั้นได้ชี้ปืนไปที่เซนเซเดเดี๋ยวสิ อย่าทำแบบนั้น แม้ว่าแซนจะพยายามใช้ shortcut วาร์ปไปช่วยเซนเซเร็วแค่ไหน ดูเหมือนว่ามันน่าจะไม่ทันเสียแล้ว สถานการณ์ของพวกเราต่างก็เผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุด ทางด้านของฮีนาที่เห็นภาพที่อยู่ตรงหน้า เธอนั้นก็หมดแรงล้มลงอยู่กับพื้น พร้อมกับร่างของเซนเซที่ได้ถูกกระสุนเจาะทะลุร่าง จากการเหนี่ยวไกปืนของซาโอริหัวหน้าของกลุ่มสควอตและกองกำลังของอาเลียส เอ่อ นี่เซนเซ คุณน่ะอยากให้ฉันทำแบบนั้นหรือเปล่าล่ะ คุณแน่ใจเหรอว่าจะปล่อยมันไปแบบนั้นน่ะ มีคนตายต่อหน้าฉันอีกแล้วสินะ สิ้นสุดคำพูดนี้แซนนั้นก็ได้เรียกแกสเตอร์บัสเตอร์ขนาดเล็กออกมาจำนวนมากเพื่อที่จะโจมตีใส่ซาโอริ ส่วนทางด้านของฮีนะ เธอนั้นก็ร้องไห้ด้วยความโศกเศร้า ก่อนที่จะวิ่งไปดูร่างของเซนเซ ในขณะที่แซนพยายามใช้แกสเตอร์บัสเตอร์โจมตีใส่พวกซาโอริ ทางด้านของผู้พ้องซาโอริเอง เธอนั้นก็ทำการตอบโต้โดยการยิงขีปนาวุธเข้าใส่แกสเตอร์บัสเตอร์ของแซน แม้ว่าจะสามารถหลบการโจมตีเหล่านั้นมาได้ แต่จุดประสงค์หลักณตอนนี้ คือการพาเจ้าพวกนั้นออกจากเซนเซให้จนได้ แซนนั้นได้ใช้เวทกระดูกปกป้องพวกฮีนะเอาไว้ ก่อนที่จะ teleport เข้าไปดูอาการของเซนเซด้วยคนอ่านี่ฮีนะเธอโอเคหรือเปล่านะอ่าคุณแซนฉันน่ะ ฉันในตอนนี้น่ะ อ่าไม่มีทางที่เธอโอเคแน่ ดูจากสภาพแล้วเธอน่ะ ช่วยเป็นห่วงตัวเองด้วยคนเถอะนะ จากสถานการณ์ณตอนนี้ท่านเซนเซและฮีนะต่างก็ไม่สามารถเข้าร่วมการต่อสู้นี้ได้ อาการบาดเจ็บของพวกเขายิ่งแย่เข้าไปทุกที แต่สำหรับฮีนะแล้วถือว่าจะเป็นแผลเล็กๆ แต่ทว่าเธอคงจะมีแผลทางจิตใจที่ยิ่งใหญ่พอสมควรหรอนะ ในขณะที่แสนพยายามครุ่นคิดว่าจะพาทั้งสองคนไปที่โรงพยาบาลยังไงดี ทันใดนั้นก็ได้มีรถพยาบาลจากเกเฮนาขับเข้ามาหาพวกเราทั้งสามคน พร้อมกับคนที่ขับเข้ามา เธอคนนั้นก็คือเซนะจากชมรมหน่วยแพทย์ฉุกเฉิน เธอนั้นได้รีบพาตัวทั้งสามรีบขึ้นรถพยาบาล แต่ทว่าแสนเขานั้นก็ได้ขออาสาที่จะยื้อเวลากับพวกของซาโอริและบอกให้ทุกคนรีบอพยพออกจากพื้นที่แห่งนี้ไป เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิคุณแซน คุณไม่มีเหตุผลที่ต้องทำแบบนั้นเลยนะ เออฉันบอกเธอไปแล้วไม่ใช่เหรอฮินะว่าเธอตอนนี้น่ะไม่มีเรี่ยวแรงมากพอที่จะหยุดยั้งการต่อสู้นี้ได้หรอกนะจากนั้นแซนก็บังคับให้เสนาพาฮินะและเซนเซออกจากพื้นที่นี้ไปโดยที่ฮินะเองก็ขอร้องให้แซนอย่าทำอะไรเกินตัวด้วยเช่นกันก่อนที่จะอวยพรกับเขาไปว่าขอร้องล่ะช่วยกลับมาโดยที่มีชีวิตอยู่ด้วยเถอะนะ อ่าทันทีที่รถพยาบาลนั้นวิ่งจากไปเสียงระเบิดก็ได้ดังสนั่นพร้อมกับกำแพงกระดูกที่ได้พังทลายผู้ของกลุ่มสควอตได้มาอยู่ตรงหน้าของแซนอีกครั้งเฮ้อคิดถึงกันอย่างนั้นเหรอ สำหรับตอนนี้นะฉันคงได้ใช้เวทมนต์เต็มที่แล้วล่ะนะ พวกเธอเองก็เป็นนักเรียนเหมือนกันไม่ใช่เหรอสำหรับฉันแล้วนะคงจะไม่ได้ใส่ใจว่าจะปกป้องเซนเซได้อย่างไรหรอกนะแต่สำหรับคนที่ยิงปืนเข้าใส่เซนเซและเพื่อนพ้องของฉันนะคือพวกเธอกลุ่มสควอตสินะ เออแกเองก็เป็นนักเรียนอย่างนั้นเหรอทันทีที่แซนนั้นกำลังเผชิญหน้ากับพวกซาโอริมันนั้นก็มีบุรุษสีดำที่ใส่หมวกทรงสูงช่างชวนให้นึกถึงเจ้าสูทดำจริงๆอ่ะอ่ะนั่นคุณแซนอย่างนั้นเหรอ น่ะนี่เธอเองก็ทันทีที่กลุ่มสคอตได้มารวมตัวกันครบสี่คนแซนนั้นก็เลือกไปเห็นเด็กสาวที่เขาเองก็คิดว่านี่มันเรื่องโกหกชัดๆแซนนั้นไม่คิดไม่ฝันว่าเด็กสาวผมสีฟ้าอ่อนคนนั้นที่มักจะขอความช่วยเหลือจากแซนอยู่ตลอดนับตั้งแต่ตอนที่แซนนั้นได้เปิดร้านฮอทดอกมานี้เป็นเธอเองเหรอ ฉันเข้าใจแล้วล่ะเธอเป็นคนที่มาขออาหารจากฉันตลอดอยู่สินะ ฮิโยริ เพื่อที่จะได้เจอเด็กสาวที่ฉันดูแลมาโดยตลอดแบบนี้แต่ดันมาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้แล้วนะ ชักรู้สึกหดหู่ไม่สิ ชีวิตมันก็รู้สึกว่างเปล่าขึ้นมาเลยแหละนะเป็นความเจ็บปวดที่คาดไม่ถึงจริงๆเอาเป็นว่าถ้าจบเรื่องนี้แล้วและเธอจะแวะมาที่ร้านของฉันอีกแล้วก็ฉันคิดว่าเธอต้องดูแลเพื่อนให้มากกว่านี้แหละนะ แสนั้นพยายามกั้นกลืนคำพูดที่มีต่อคนที่พยายามจะฆ่าตัวของเซนเซถ้าพวกเธอเหล่านั้นยอมเชื่อฟังฉันก็คงดีสินะเฮ้พวกเธอน่ะต่อจากนี้น่ะมีแผนการจะทำอะไรอีกล่ะเดี๋ยวฉันจะแสดงพลังที่พวกเธอนั้นเพิ่งขัดจังหวะไปเมื่อสักครู่นี้ให้ดูเอง เอาล่ะและคำตอบของฉันก็คือนี่ยังไงล่ะสิ้นสุดคำพูดแสนั้นก็ได้ใช้แกสเตอร์บัสเตอร์ยิงโจมตีใส่พวกของซาโอริโดยการสังเกตหลังจากแรงระเบิดดูเหมือนว่าจะมีสามคนสามารถหลบการโจมตีนั้นมาได้แต่สำหรับหนูน้อยฮิโยริดูเหมือนว่าเธอจะโดนแรงกระแทกเข้าไปเต็มๆและหมดสภาพการต่อสู้ไปในทันทีซึ่งถือว่าดีแล้วล่ะต่อจากนี้จะเป็นการต่อสู้ที่แท้จริงแล้วสินะและเรื่องราวก็ขอจบลงเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้าในการต่อสู้ที่แซนั้นจะได้เข้าปะทะกับกลุ่มของซาโอริโดยเรื่องราวในส่วนนี้มันจะมีจุดที่แตกต่างไปนิดหน่อยแต่ก็ถือว่าดำเนินเรื่องราวมาราบรื่นพอสมควรเอาล่ะขอขอบคุณที่รับชมจนจบถือว่าเป็นตอนยาวอีกตอนไว้ในคลิปหน้าคงต้องไปทำ Q and A ให้เสร็จแล้วล่ะนะยังไงก็สามารถนึกว่าจะกดไลค์หรือ subscribe หรือแม้แต่จะสมัครสมาชิกก็ได้เช่นกันสามารถมาเพนในจอตามหาเรื่องราวใหม่ๆกันได้โดยขึ้นอยู่กับความต้องการของท่านผู้ชมเองโอเค จี จี ดับเบิลยู พี Good Game Will Play